Guten Morgen สวัสดีครับทุกๆคน Liebe Grüße aus Bangkok วันนี้นะครับพอดีขับรถแล้วก็ประจวบกับเมื่อวานนะครับตอนเย็นฟังข่าว นะครับ คล้ายๆกับประกาศจากท่านผู้ว่านะครับบอกว่าเรื่องของฝุ่น PM นะครับสูงขึ้น แล้วก็คล้ายๆว่ามันเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างเสี่ยงให้ หัวหน้าส่วนราชการอย่างเช่นผอ.โรงเรียนหรือว่า อธิบดีกรมอะไรแบบนี้นะครับสามารถพิจารณาประกาศให้เป็นภาวะแบบ ฉุกเฉินนะครับลักษณะพิเศษให้สามารถที่จะ งดการเรียนการสอนหรือว่าเรียนออนไลน์หรือว่าทำงานออนไลน์ลักษณะนี้ได้แต่ก็เป็นดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการครับ ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้เมื่อกี้บอกว่า ครูถ่ายบน auf der Autobahn นะครับถ่ายบนทางด่วนนะครับ ช่วงรถติดนะครับขยับไปได้ทีละนิดทีละนิด in Bangkok แน่นอนในกรุงเทพแล้วก็ aufgenommen คำว่า aufgenommen แปลว่าบันทึกภาพนะครับเป็น verb ช่อง 3 มาจาก aufnehmen am 20. Januar 2025 นะครับ ก็เห็นวิวบรรยากาศนะครับ ของภาพเมืองนะครับอันนี้ Richtung in Zentrum หรือว่า in die Innenstadt นะครับ ทิศทางการขับก็คือขับเข้าไปในเมืองนะครับไปทำงาน เราก็จะเห็นจากภาพมุมสูงเลยจากสะพานรามาน้อย Brücke นะครับจากสะพานพระราม 9 ตอนนี้ครูก็จะอยู่ทางขาออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า เราจะเห็น ภาพตึกภาพอะไรเนี่ยไม่ค่อยชัดโดยเฉพาะตึกที่อยู่ไกลๆไกลออกไปก็จะมองไม่ค่อยชัดอันนี้ก็เป็นลักษณะ ของ สภาพอากาศที่มีฝุ่นนะครับทีนี้มีประโยควันนี้ที่อยากจะให้พวกเราได้ เรียนรู้กันก็คือประโยคด้านบนเลยนะครับคือคำว่า Das Einatmen von Feinstaub kann die Lunge schädigen นะครับอีกที่หนึ่ง Das Einatmen ก็คือการหายใจเข้าไปก็คือ ครับผมมาต่อกันนะครับเมื่อสักครู่มันหลุดไป ก็คำว่า einatmen คือการ inhale ก็คือการสูดหายใจเข้าไปนะครับ von Feinstaub คำนี้ดีมากเลย fein แปลว่าละเอียดนะครับ Staub เราก็รู้กันแล้วแปลว่าฝุ่นนะครับอย่างเช่นคำว่าเครื่องดูดฝุ่น Staubsauger นะครับ Staub ก็คือฝุ่น Feinstaub ก็คือฝุ่นละเอียด นั่นหมายถึง PM 2.5 นั่นเองนะครับ kann die Lunge schädigen สามารถที่จะ schädigen สามารถที่จะทำความเสียหายก่อให้เกิดความเสียหายกับ die Lunge ก็คือปอดของเรานั่นเองนะครับประโยคนี้ก็อย่างน้อยๆถ้าเกิดมีเพื่อนตอนสมัยเราเข้าไปห้องเรียนนะครับเรียนภาษาแล้วก็พูดคุยกันเรื่องของสภาพ das Wetter เรื่องของ Luftverschmutzung อากาศที่สกปรกเราก็สามารถมีประโยคไปพูดคุยกับเขาได้นะครับ